14 เคล็ดลับสำหรับการดูแลผู้ป่วยโรคเลือดจางธาลัสซีเมียค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.วริศราดาวันนะคะ หมอปอ สำหรับเนื้อหาข้อมูลในวันนี้นะคะ ที่น่าสนใจก็คือเกี่ยวกับเรื่องโรคเลือด หรือโรคเลือดจางนั่นเองนะคะ เกี่ยวกับธาลัสซีเมียนะคะ ดูนะคะ ธาลัสซีเมียก็จะเห็นเป็นความผิดปกตินะคะ ที่จะพบได้ตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะเด็กก็จะมีอาการที่น่าสงสารนะคะ ดังนั้นเราไม่อยากให้เกิดภาวะนี้เกิดขึ้นกับลูกกับหลานเรา เราก็ต้องปกป้องกันนะคะ ก็จะมีเคล็ดลับที่จะนำเสนอและทำให้ทุกท่านเข้าใจนะคะสำหรับอาการของธาลัสซีเมียนะคะ ถ้าเด็กได้เป็นแล้วก็จะมีพฤติกรรมเหมือนในภาพนี้นะคะ ก็คือเด็กจะมีภาวะซีดนะคะ ตัวเล็กผิดปกตินะคะ แล้วก็อาจจะมีท้องโต ตับม้ามโตนะคะ หน้าผากกว้างคางตาเหลือง ดั้งจมูกแฟบ โหนกแก้มสูง ผิวค่อนข้างคล้ำนะคะ แล้วก็ อาจมีแผลเรื้อรังที่ขา นี่คือกลุ่มอาการของธาลัสซีเมียจากในภาพนะคะ เราจำภาพนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปติดตามต่อนะคะ โรคธาลัสซีเมียเนี่ยเป็นโรคเลือดจางชนิดหนึ่งที่เกิดจากเม็ดเลือดแดงที่ผิดปกติแล้วก็แตกง่ายนะคะ เป็นได้ทั้งเพศชายเพศหญิง ถ่ายทอดจากพ่อแม่ทางพันธุกรรม พบได้ทั่วโลกนะคะประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างพบมาก ผู้ที่มียีนแฝงนะคะ คือบุคคลที่มีลักษณะหรือสุขภาพดีเหมือนคนทั่วไป แต่เราจะเรียกกันว่าพาหะ แต่สามารถถ่ายทอดโรคนี้ให้ต่อให้ลูกได้นะคะ ผู้ที่มียีนแฝงในประเทศไทยเนี่ยมีสูงถึง 40% ของประชากร ดังนั้นคนที่มีญาติพี่น้องที่เป็นโรคนี้จึงมีโอกาสที่จะเป็นยีนแฝงทั้งหมด นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าใจกันนะคะ ลักษณะของยีนแฝงหรือพาหะนะคะที่เกิดขึ้น โรคธาลัสซีเมียเนี่ยจะมีอาการซีดตาขาวเป็นสีเหลืองนะคะ ตับโตม้ามโตใบหน้าจะเปลี่ยน จมูกค่อนข้างแบน กะโหลกศีรษะจะค่อนข้างหนา โหนกแก้มสูงและขากรรไกรกว้างใหญ่นะคะ แล้วก็ฟันบนเนี่ยมักจะยื่น กระดูกเปราะหักง่าย ผิวหนังคล้ำ ร่างกายเติบโตช้ากว่าคนปกติ ในประเทศไทยมีผู้ที่เป็นธาลัสซีเมียนะคะ ประมาณ1% นะคะ โรคธาลัสซีเมียแบ่งได้เป็นหลายชนิด บางชนิดรุนแรงมาก ทำให้เสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในครรภ์ หรือหลังคลอดได้ไม่เกิน1วัน บางชนิดทำให้ผู้ป่วยเลือดจางมาก ต้องได้รับเลือดประจำนะคะ บางชนิดแทบไม่มีอาการผิดปกติอะไรเลย มีแต่เพียงภาวะเลือดจางเล็กน้อย นะคะ นี่คือลักษณะของผู้ป่วยธาลัสซีเมียนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น2ชนิดนะคะ ชนิดรุนแรงมากนี่ทำให้ทารกตายตั้งแต่อยู่ในครรภ์ และชนิดที่2ที่ทำให้ผู้ป่วยซีดมากต้องได้รับเลือดประจำนะคะ บางชนิดแทบไม่มีอาการผิดปกติหรือเพียงซีดเล็กน้อยนะคะ นี่คือการสรุปให้ฟังนะคะ โอกาสเสี่ยงของการมีลูกเป็นโรคธาลัสซีเมียนะคะ ทั้งพ่อและแม่มียีนแฝงก็คือเป็นพาหะในการตั้งครรภ์แต่ละครั้ง โอกาสที่ลูกจะเป็น25% หรือถ้ามีลูก4คนก็จะเป็น1ใน4คนนะคะ โอกาสที่ลูกจะมียีนแฝงเนี่ยประมาณ 50 หรือ 2 ใน 4 ก็มีนะคะ แล้วก็โอกาสที่ลูกจะไม่มียีนแฝงนะคะ เท่ากับร้อยละ 25 หรือ 1 ใน 4 นะคะ ถ้าพ่อแม่มียีนแฝงเพียงคนเดียวในการตั้งครรภ์แต่ละครั้งไม่มีโอกาสที่ลูกจะเป็นโรค โอกาสที่ลูกจะเป็นยีนแฝงก็คือ 50% ถ้ามีลูก 4 คนก็เป็น 2 คนใน 4 คนนั่นเองนะคะ เท่ากับร้อยละ 50 ถ้าพ่อแม่เป็นโรคธาลัสซีเมียเพียงคนเดียวและอีกฝ่ายมียีนปกติ ในการตั้งครรภ์แต่ละครั้งนะคะ ไม่มีโอกาสที่ลูกจะเป็นโรคนะคะ ลูกโอกาสที่จะมียีนแฝงถึง 100% นะคะ ถ้าพ่อแม่เป็นโรคเพียงคนเดียวและอีกฝ่ายหนึ่งมียีนแฝงในการตั้งครรภ์แต่ละครั้ง โอกาสที่ลูกจะเป็นโรคธาลัสซีเมียนะคะ ก็ร้อยละ 50 หรือ 2 คนใน 4 คนนะคะ ก็คือร้อยละ 50% นั่นเองนะคะ นี่ก็คือลักษณะของการสรุปให้ฟังนะคะ นี่คือแผนภาพให้ดูนะคะ ในปกติเป็นพาหะนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นพาหะ2คน เป็นปกติ2คน ถ้าเป็นพาหะทั้งคู่ ซึ่งปัจจุบันเจอบ่อยนะคะ ก็จะมี1คนที่เป็นโรคนะคะ อีก2คนเป็นพาหะ อีก1คนปกตินะคะ ซึ่งภาวะนี้เกิดขึ้นได้เยอะมากในสังคมไทยนะคะ โรคธาลัสซีเมีย นะคะ คำแนะนำสำหรับผู้ที่เป็นธาลัสซีเมียนะคะ อันดับแรกต้องทานวิตามิน แล้วก็ทานโฟลิกนะคะ วันละ1เม็ด ได้รับเลือดเมื่อซีดมากนะคะ แล้วก็มีการตัดม้ามเมื่อรับเลือดบ่อยเกินไปแล้วม้ามโตไปแล้วนะคะ ผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงนะคะ ซีดมากต้องรับเลือดบ่อย ก็อาจจะมีภาวะเหล็กเกินได้ ควรฉีดยาขับเหล็กนะคะ เช่นนะคะ เดสเพอริออสซามินนะคะ อาจจะหยดเข้าใต้ผิวหนังวันละ10 ชั่วโมงนะคะ ก็มีนะคะ คำแนะนำสำหรับผู้ที่มียีนแฝง ผู้ที่มียีนแฝงเนี่ยสามารถถ่ายทอดโรคนี้ไปสู่ลูกได้ จึงควรวางแผนก่อนมีลูกเพื่อหลีกเลี่ยงการมีลูกเป็นโรคธาลัสซีเมีย ควรพาคู่สมรสไปตรวจเลือดก่อนมีลูก ถ้าคู่สามีภรรยามียีนแฝงทั้งสองคนเมื่อตั้งครรภ์ควรรีบปรึกษาแพทย์ เพื่อตรวจวินิจฉัยทารกก่อนคลอด ผู้ที่มียีนแฝงควรแนะนำให้ญาติพี่น้องเนี่ยไปตรวจซะก่อนนะคะ คำแนะนำสำหรับประชาชนทั่วไปในกรณีที่ผู้ที่มียีนแฝงของโรคธาลัสซีเมียเนี่ยจะมีร่างกายแข็งแรงและสุขภาพดีเหมือนคนปกติ ก็อย่ารังเกียจผู้ที่เป็นโรค เพราะว่าผู้ป่วยเหล่านี้นอกจากจะเพลียเพราะการซีดแล้วสติปัญญาก็เป็นปกตินะคะ แต่การป้องกันการมีลูกเป็นโรคธาลัสซีเมียเนี่ยควรไปตรวจว่าไม่ได้มียีนแฝงโรคนี้มาก่อนนะคะ ท่านจะต้องวางแผนการแต่งงานหรือการมีบุตรแต่ละครั้งนะคะ เพราะว่ามันจำเป็นมากในการปกป้องนะคะ บุคคลที่มียีนแฝงของโรคนี้สามารถรู้ได้โดยการซักถามประวัติครอบครัวนะคะ ถ้าคู่สามีภรรยามีลูกที่เป็นโรคนี้ แสดงว่าทั้งสองคนเนี่ยมียีนแฝง นะคะ ถ้าผู้ป่วยที่เป็นโรคและแต่งงานกับคนปกติไม่มียีนแฝง เมื่อตั้งครรภ์ลูกก็มีโอกาสที่จะเป็นยีนแฝงจากการตรวจเลือกด้วยวิธีพิเศษนะคะ นี่ก็คือเราจะรู้ได้เลยนะคะ ถ้าเรามาเขียนแผนภูมิเราก็จะเห็นชัดนะคะ ลักษณะของกรรมพันธุ์ของ โรคธาลัสซีเมียนะคะ ไขกระดูกจะสร้างเม็ดเลือดแดงที่ผิดปกติ เม็ดเลือดแดงก็จะแตกสลายเร็วกว่าปกติ คืออายุการใช้งานสั้นปกติเม็ดเลือดแดงจะมีอายุ 120 วันนะคะ ลักษณะอาการที่ปรากฏก็จะมีอาการซีดเหลืองอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายตัวเล็กติดเชื้อง่ายนะคะ และถ้าให้เลือดไปเยอะๆก็จะมีธาตุเหล็กสะสมในร่างกายมากเกินนะคะ ก็จะทำให้เด็กเนี่ยมีภาวะที่เรียกว่าตับแข็งนะคะ ท้องโตม้ามโตหัวใจโตนะคะ ถ้าม้ามทำงานหนักผิดปกติก็จะทำลายเม็ดเลือดแดงให้เสื่อมเร็วขึ้นนะคะ ก็จะมีอาการม้ามโตคลำได้ก้อนที่ใต้ชายโครงด้านขวาท้องบวมนะคะ มีภาวะเหลือง ถ้าไขกระดูกทำงานหนักกระดูกก็จะหนาตัวนะคะ มีอาการหน้าตาแปลกจมูกแบนนะคะ ก็ดั้งแฟบนั่นเองนะคะ แล้วก็หน้าผาก โหนกแก้มนะคะ ขากรรไกร ก็จะค่อนข้างกว้าง ฟันก็จะยื่น ลูกตาก็จะห่างนะคะ ในกลุ่มนี้ แล้วก็ลักษณะของคนที่ มีปัญหาเรื่องธาตุเหล็กสะสมมากเกินไปก็จะมีผิวดำคล้ำ เราก็จะสังเกตง่ายนะคะ แล้วก็พัฒนาการทางด้านร่างกายก็ผิดปกตินะคะ ข้อควรรู้นะคะว่าไขกระดูกเนี่ยอยู่ภายในโพรงกระดูกทุกส่วนของร่างกาย มีหน้าที่ในการผลิตเม็ดเลือดแดงนะคะ เม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือด แล้วป้อนเข้าสู่กระแสเลือดให้ไหลเวียนไปทั่วร่างกาย เม็ดเลือดแดงทำหน้าที่นำก๊าซออกจากปอดนะคะ โดยนำก๊าซออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆทั่วร่างกายนะคะ ทำให้เกิดการเผาผลาญอาหาร จนเกิดพลังงานและทำให้ชีวิตเราเนี่ยดำรงปกติสุขได้นะคะ เพราะว่ามีเลือดมีออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆทั่วร่างกาย การขนถ่ายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการเผาผลาญกลับมาฟอกที่ปอดนะคะ ก็จะเป็นกลไกของร่างกาย เม็ดเลือดขาวทำหน้าที่ในการต้านทานโรค ทำลายเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมต่างๆ รวมทั้งเซลล์มะเร็งนะคะ เวลาเราเป็นหวัดติดเชื้อ เม็ดเลือดขาวจะทำหน้าที่เป็นปราการด่านแรกในการกัดกินเชื้อโรคก่อนที่เราจะเริ่มมีไข้นะคะ หรือมีการอักเสบเกิดขึ้นนะคะ เกล็ดเลือดนะคะทำหน้าที่ในการห้ามเลือด เม็ดเลือดทั้ง3ชนิดเนี่ยมีปริมาณที่พอเหมาะกับร่างกาย ถ้าหากมากไปหรือน้อยไปก็จะทำให้เกิดการเจ็บป่วยขึ้นได้นะคะ คนบางคนเนี่ยมีความผิดปกติในการสร้างเม็ดเลือดแดงมาแต่กำเนิด โดยที่ไขกระดูกสร้างเม็ดเลือดแดงที่มีลักษณะรูปทรงผิดปกติทำให้แตกสลายเร็วกว่าที่ควร กล่าวคือในคนปกติเม็ดเลือดแดงที่ไหลเวียนอยู่ในกระแสโลหิตจะแตกสลายนะคะ หรือหมดอายุใน 120 วัน แต่คนพวกนี้จะมีอายุของเม็ดเลือดแดงสั้นกว่านะคะ แล้วก็เป็นเหตุให้เกิดอาการซีดเหลือง แล้วก็มีความผิดปกติตามมา จึงเรียกโรคนี้ว่าโรคธาลัสซีเมียนะคะ ก็คือโรคที่มีเม็ดเลือดแดงอายุสั้นนะคะ น้อยกว่า 120 วันนะคะ แล้วก็เกิดภาวะซีดเหลือง อาหารที่ผู้ป่วยโรคธาลัสซีเมียควรทานนะคะ ก็คือจะต้องเป็นกลุ่มที่มีโปรตีนสูง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาทะเลเนื้อไก่ถั่วเหลืองถั่วเขียวข้าวกล้องข้าวบาเล่นะคะ ต่อมาเป็นอาหารกลุ่มที่2นะคะ ก็คือกลุ่มที่มีโฟลิกนะคะ folic acid อยู่สูง เช่นตำลึงกะหล่ำปีมะเขือ เทศนะคะคะน้ากล้วย ไข่แดงมันหวานลูกพีชขนมปังธัญพืช แล้วก็อาหารจำพวกถั่ว อันนี้กลุ่มนี้จะมี folic acid ค่อนข้างสูง ซึ่งแนะนำให้รับประทานในกลุ่มโรคธาลัสซีเมีย และกลุ่มโรคธาลัสซีเมียจะควรที่จะต้องทานวิตามิน A วิตามิน E และวิตามิน C สูงนะคะ เช่นมะละกอฟักทองเสาวรสฝรั่งมะยมผักหวานนะคะ กลุ่มที่มีวิตามินซีสูงไม่ว่าจะเป็นส้มนะคะ มะนาวกลุ่มนี้ก็ช่วยได้นะคะ หรือแม้แต่ กลุ่มของมะขามป้อมนะคะ ก็ช่วยเสริมวิตามินซี เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของร่างกาย แก้หวัดแก้ไอได้นะคะ เพิ่มภูมิต้านทาน อาหารที่ผู้ป่วยโรคธาลัสซีเมียควรหลีกเลี่ยงนี่ฟังดีๆนะคะ ผู้ป่วยโรคธาลัสซีเมียที่มีความรุนแรงของโรคในระดับปานกลางไปถึงระดับสูง ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง เพราะในร่างกายเขามีธาตุเหล็กสูงอยู่แล้ว นะคะ ถ้าธาตุเหล็กเกินนะคะ ร่างกายจะเกิดการดูดซึมธาตุเหล็กมากกว่าร่างกายคนทั่วไปทำให้ส่งผลต่อความรุนแรงของโรคธาลัสซีเมีย ก็คือผิวยิ่งจะดำคล้ำมากขึ้น ท้องก็ยิ่งโตเหลือง ตับม้ามโตนะคะ ทำให้ มีการผิดปกติมากขึ้นนะคะ ดังนั้นผู้ป่วยธาลัสซีเมียควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง ก็คือจะมีหอยชนิดต่างๆ เนื้อสัตว์ที่มีสีแดงนะคะ เช่นเนื้อวัวเนื้อหมู ผลิตภัณฑ์จากเลือดสัตว์ เครื่องในสัตว์ต่างๆนะคะ เมล็ดฟักทอง ผักกูด กะเพราแดง งาขาว งาดำ ดาร์กช็อกโกแลต ต้องหลีกเลี่ยงให้หมด หลีกเลี่ยงเลยนะคะ ก็คือห้ามทาน นะคะ มาดูเคล็ดลับค่ะ สำหรับประเด็นของเราในวันนี้ 14 เคล็ดลับการกินอาหารและการดูแลสุขภาพของผู้ป่วยธาลัสซีเมียนะคะ 1 ต้องรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ แล้วก็อย่าลืมหลีกเลี่ยงอาหารที่เสริมธาตุเหล็กนะคะ รับประทานยาโฟลิก หรือโฟเลตนะคะ และวิตามินรวมที่ไม่มีธาตุเหล็กเสริมนะคะ เราต้องเช็คดีๆ เพื่อช่วยในการเสริมสร้างความแข็งแรงของเม็ดเลือด รับประทานอาหารโปรตีนสูง โฟเลตสูงนะคะ เช่นไข่นม เนื้อสัตว์ ผักใบเขียว ออกกำลังกายเป็นประจำ กีฬาที่เหมาะสมก็คือกีฬาที่ ไม่ต้องเหนื่อยมากนะคะ แล้วก็เป็นกีฬาที่เบาๆนะคะ อย่าใช้ความรุนแรงมากนักนะคะ ก็จะมีว่ายน้ำแบดมินตันปิงปองได้หมดนะคะ แต่อย่าหักโหมนะคะ เป็นการรีแลกซ์ช่วยร่างกาย หลีกเลี่ยงอาการที่กีฬาที่เสี่ยงต่อการปะทะกันนะคะ กีฬาที่เสี่ยงต่อการปะทะกัน เช่น กลุ่มที่กระแทกรุนแรงเช่นบาสฟุตบอลนะคะไม่ได้นะคะ แล้วก็ยูโดเทควันโดกลุ่มนี้ไม่ได้เลยนะคะ เนื่องจากกระดูกผู้ป่วยเนี่ยเปราะบางแล้วก็หักง่ายนะคะ การดื่มนมอย่างน้อยวันละ 2-4 แก้วเพื่อเสริมสร้างกระดูกและฟันนะคะ ให้แข็งแรงแล้วก็ลดภาวะเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนนะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้อายุเม็ดเลือดแดงค่อนข้างสั้น ดังนั้นการใช้แคลเซียมเพื่อสร้างเลือดใหม่จึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะ และมีการใช้มากกว่าคนปกติ ควรได้รับวัคซีนเสริมเช่นวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ วัคซีนตับอักเสบชนิด A วัคซีนฮิป วัคซีน IPD นะคะ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง เช่นตับเลือด เครื่องในสัตว์ สาหร่าย กลุ่มนี้ที่มีธาตุเหล็กสูงเนี่ยเราต้องหลีกเลี่ยงให้เขานะคะ คนที่ทำอาหารให้นะคะ ต่อมาเมื่อมีไข้สูงซีดมากตาเหลืองอ่อนเพลียนะคะ หรือปัสสาวะสีน้ำล้างเลือด ควรรีบพบแพทย์ทันทีนะคะ การกินอาหารที่มีส่วนประกอบของวิตามินดี เช่นนมถั่วเหลืองน้ำมันตับปลา จะช่วยทำให้ร่างกายดูดซึมและสร้างแคลเซียม ซึ่งช่วยในการเติบโตและสร้างกระดูกให้แข็งแรงขึ้นนะคะ อาหารกลุ่มวิตามินดีนะคะ หรืออาบแดดอ่อนๆ ก็ได้นะคะ ช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายเนาะ หลีกเลี่ยงการกินอาหารขยะ หรืออาหารสำเร็จรูปเพราะส่งผลเสียต่อระบบต่างๆของร่างกายทำให้ร่างกายอ่อนแอนะคะ แล้วก็ควบคุมกลุ่มของโซเดียมเนี่ยค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ การกินขิงและดื่มนมผสมน้ำผึ้งจะช่วยป้องกันไม่ให้โรคผู้ป่วยธาลัสซีเมียเนี่ยติดเชื้อแทรกซ้อนได้ก็คือเสริมภูมิต้านทานนั่นเอง นะคะ แล้วก็อยากให้มีการตรวจสุขภาพฟันประจำเพราะว่าฟันจะผุกร่อนง่ายมากในกลุ่มนี้ และข้อสุดท้ายก็คือไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่นะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยนะคะ จะมี ความการขับปัสสาวะหรือว่าความเครียดเนี่ยไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราต้องดูแลคนไข้กลุ่มธาลัสซีเมียให้ดีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับทั้ง 14 ข้อเพื่อช่วยดูแลคนไข้ที่เป็นธาลัสซีเมียทั้งอาหารแล้วก็การดูแลสุขภาพโดยองค์รวม ถามว่าทำไมต้องทำคลิปนี้ขึ้นมา เพราะว่าจากการตรวจ พบเจอนะคะ อุบัติการของ คนไทยเนี่ยเป็นโรคธาลัสซีเมียกันค่อนข้างเยอะ เพราะว่าพอมียีนแฝงหรือพาหะเนี่ยเราก็มีอาการปกติอะค่ะ แต่เราไม่รู้ แล้วเราก็มาแต่งงานนะคะ กับคนที่เป็นพาหะเหมือนกัน ก็ทำให้ลูกคนใดคนหนึ่งเกิดเป็นธาลัสซีเมียได้ ซึ่งถามว่าเราอยากให้เกิดปัญหาตรงจุดนี้ไหมนะคะ เพราะว่าเด็กโตมาจะไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรงนะคะ เหนื่อยง่ายเมื่อยง่ายกระดูกก็เจริญเติบโตไม่เต็มที่นะคะ เราก็ไม่อยากให้เกิดแบบนั้น ดังนั้นการปกป้องลูกหลานของท่าน ด้วยการดูแลเอาใจใส่แค่ 14 ข้อที่หมอปอกล่าวเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญในการดูแลคนป่วยธาลัสซีเมียอยู่แล้วนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ Facebook ดร.วริศราดาวัน YouTube Hug Health and Herb Line แอดสแกน QR Code ตัวนี้นะคะ เข้าไปกลุ่มของสมุนไพรพื้นบ้าน กลุ่มแพทย์แผนไทยนะคะ ของวัดคีรีวงศ์อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร หมอปอเป็นสาขาที่ 13 ก็สนทนาสอบถามเรื่องปัญหาสุขภาพนะคะ แล้วก็ข้อมูลด้านสุขภาพโรคอื่นๆได้นะคะ ก็ติดตามเรื่องสุขภาพต่างๆได้ทั้งหมดนะคะ ที่ EP ต่างๆ ตอนนี้เป็น EP ที่ 55 แล้วนะคะ แล้วก็เราจะได้ทำต่อไปต่อไปกันไปเรื่อยๆ เป็นสาระน่ารู้ที่มีประโยชน์นะคะ ก็ฝาก แชร์ด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าข้อมูลนี้ดีนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็ฝากแชร์ให้ทุกคนได้รู้เพื่อเป็นสะพานบุญช่วยกัน ถ้าข้อมูลมีความผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ แต่ทุกอย่างคิดว่าคงมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ